เมื่อกี้มึงไปแทงใครมาเนี่ยไอ้บัตรซบฮะ
แทงแทงคนที่มันไม่ฟังไง
ไม่ฟังอะไรวะ
กูถามว่ามึงลืมกฎข้อเจ็ดแล้วเหรอ
ทำไมเขาโหดจัง
ข้ออะไร
หมดประโยชน์ก็ทิ้งไปไง
ไอ้มึงแทงใคร
พูดมาก
โอ้ยเขายังใส่หน้ากากเลยจะไปซื้อ
กูแทงให้เตือนสติมันกูแทงให้เตือนสติมัน
คนนี้เขาโหดจัง
พูดเกินไปเพื่อน
ตามมึงไม่ต้องมาฟอร์มหรอกเฮีย
อ๋อมีอะไรมีแต่มึงไอ้โง่มึงพูดแต่อะไรเรื่องมันเกิดจากอะไรมึงพูดอะไร
นี่แหละมาเฟีย
ฮะมาเฟียเฮียอะไรมีแต่มึงอ่ะเลิกปัญญาอ่อนได้แล้ววายกูยังไม่ได้พูดเฮียอะไร
ตีกัน เลยตีกันทุกที่
เดี๋ยวมึงจะ
กี่บาทพี่ตั้ม
มึงอ่ะปัญญาอ่อนพูดเลยจะขายรถเขาก็ด่ามึงก็ถูกแล้ว
กับใครอ่ะพี่ฟ้า
อะไรนะ
เออถูกไหมมึงมึงอ่ะมึงอ่ะย้อน
มึงฟังนะกูทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละตามกูอยู่เหนือทุกสิ่ง
โอ้โหสภาพ
ป้าเลย
แล้วกฎพวกมึงจะมีไว้ทำไมวะ
พี่หลังนี่พี่หลัง
ว่า
ลบ
พี่ขายกันละกี่บาทนี่พี่ตั้ม
เก้าแสนบวก
แล้วมึงขายขายไปเท่าไหร่น่ะ
คุ้มแค่นั้นแหละ
ล้านสอง
เพราะอาสามสองแต่งเต็มมันก็สามแสนห้าแล้วเขาขายกัน
ขอตามตำรวจ
พี่มันไม่คุ้มหรอกผมว่า
คุ้ม
กูจะฟังราคา
ผมไม่คุ้ม
มันจะไม่คุ้มอ่ะ
แค่นั้นแหละไม่ต้อง
มันคุ้มอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ทำไมเขาเชื่อ
ไม่ต้อง
ตอนตอนนี้ราคาร้อนอ่ะ
ไม่ต้องเถียงกันไอ้ไรอันมึงพูดมากทำไมวะ
โอเคขอโทษครับขอโทษครับ
มึงเดินออกไปกลางถนนเฮ้ยไอ้ไรอัน
มึงเลิก
ว่าว่าว่า
เดินออกไปกลางถนนแล้วตายไป
มึงเต็มไหมเนี่ยมึงเต็มไหมเนี่ย
กูบอกให้มึงไปตายไง
ไม่ไป
มึงจะฟังกูดีหรือมึงจะตายตรงนี้
โอ้ยเราต้องรักชีวิตครับ
รักชีวิตอะไรกฎของแก๊งอ่ะกูสั่งให้ตายมึงก็ต้องตายไง
อย่า
ถามมึงตายไหม
บอลข้างคิว
กูบอกให้มึงตายไง
คนบ้าปะ
กูสั่งตาย
มีใครรับหรือเป็นแดงไหม
ตายดิมึงตายดิ
ตายไง
คือเขาเป็นอะไรของเขาหนูฟังหนู
เพื่อ
ลิ้นกัดลิ้นตัวเองอ้าวก็กัดลิ้นตัวเองใครทำผิดกฎใครเถียงก็
หมอก็อยู่ข้างหลัง
ไม่เถียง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 
ถ้ามึงมีครั้งหนึ่งก็ถ้ามึงไม่ตายก็เดี๋ยวกูส่ง
บ้าอำนาจไอ้อย่างบ้าอำนาจ
แบบว่าปั่นปั่น
ครับคุณตำรวจว่าครับ
มันบ้าอำนาจลูกนะ
อ๋อผมว่านี่นี่
น่าจะล้านกว่า
แล้วคนแบบนี้แบบป๊าจะให้เอามาเป็นแฟนเหรอตอนนั้นแบบ
ร้านสามร้านสามได้
อันนี้คือเดิมๆใช่ไหมหรือว่าแต่งเต็ม
มันจะเทียบกับไอ้ตั้มกับไอ้โจรน่ะ
ยังไง
เสียงดัง
เขาอยู่แก๊งเดียวกัน
มึงขายให้ใครอ่ะมึงขายให้ใครวะ
เดิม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 สักเก้าแสน
หนูว่าถ้าหนูมีเขาเป็นแฟนหนูยอมตายดีกว่า
ไงพี่ตั้มเดิม
จริงปวดหัวกระชิบนะกระชิบ
ใช่
เขาฆ่าหนู
เออรบกวนจอดให้เป็นระเบียบนะครับ
รบกวนจอดรถเป็นระเบียบครับผม
เราจอดไม่เป็นระเบียบยังไง
คนเดินนะ
เนี่ยต่อแถว
ไม่เป็นระเบียบปรับตังนะ
ตีสิบกันนี้ผมพาวนะครับ
ป๊าเดี๋ยวไปไปจอดให้เป็นระเบียบก็ได้เดี๋ยวเขาว่าเรา
ได้เลย
จอดให้เป็นระเบียบด้วยครับ
อ้าว
เข้าไม่ได้อะ
เขาบอกจอดให้เป็นระเบียบตำรวจก็จอดไม่เป็นระเบียบเลย
ไอบอลมาเก็บรถไอบอล
บ้าอำนาจ
เฮ้ยหัวหน้าพวกนี้มันบ้าอำนาจอย่าไปอยู่กับมันเลย
ไม่ไม่พี่ไอครับ หัวหน้าผมคนดีครับอาติ
ฮะ
อันนี้เปิดกี่ลูกได้อาติอาติ
หัวหน้าลือ
เปิดกี่ลูกได้
ไม่หัวหน้าลือคือชื่ออะไรนะ
บางบอลดีเอ็มเฮดครับ
เออนั่นแหละมันบ้าอำนาจบอกไม่บ้าอำนาจตรงไหนวะ
ใครใครพูดไม่เข้าหูแทงหมดอะตั้งแต่ได้ปากฉลามมาเนี่ย
เออ แล้ววันน่ะพวกอำนาจมันจะย้อนกลับเข้าหาตัวมันเอง
ไม่ไม่จริงครับ
เออ
อาจารย์อุดม
ทำไมมีแต่ลูกน้องเขาไม่แต่แบบว่า อืมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกระซิบกระมีแต่คนสรรเสริญเขาเนาะแก๊งเขา
พี่ติพี่ติเปิดกี่ลูกได้เนี่ยพี่ติ
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ลูกแรก
อันนี้คนขับรถเหมือนแล้วแบบ
ป๊าป๊าซาโด
ไทยแลนด์มีคันเดียวครับ
ขนาดขนาดรถ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวยังมีลุ้นอีกใช่ไหม
น่ามีลุ้นอีกอยู่ครับกำลัง
ยุ่งกับมันเลยลูกให้แก๊งมันบ้าอำนาจต่อไป
แล้วพี่ตีได้รถใหม่กี่คันครับได้ข่าวว่างอมเนี่ย
งอมอะไรรถใหม่นี่ครับศูนย์สามศูนย์นะน้อง
ก็งอมเปิด ก็เพิ่งก็เพิ่งเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ครับ
แต่ผมผมเปิด
ครับ
ผมเปิดไปแค่สี่สิบลูกผมก็ได้นะรถใหม่อะ
แล้วไง
ป๋า
พี่ตีดูดิท่อยังกับรถน้ำท่วมวะ
พวกไม่มีดวงอะนะ
เออ
โอ้ย
ไปไปแล้วเว้ยตีเจอกันเว้ยตีเว้ย
มึงคิดว่าหนีรอดใช่ไหมมึงคิดว่าหนีรอดใช่ไหมมานี่มึงขึ้นมามึงขึ้นมาหนีรอดเหรอเชี่ยนี่ใครจะตีเพื่อนเหรอ
ตีเนี่ย
ตีเพื่อนเหรอใครเพื่อนมึงเชี่ยนี่นะ
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ยตีเอ้ย
โอ้ยตี
ตีลูก
โอ้ยทีมเลิกชนกันรถหมอ
พี่เป็นคนนักเลง
โลกเหรอลูกโลกเหรอโลกเหรอมีไปไหน
รถรถผมก๊อตนะเอาทำอะไรได้
ลูกลูกโชว์เครื่องบอลลูก
ลูกไปไหนลูก
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยพอพอพี่พอ
บอล
เฮ้ยรถจะพังแล้วว่ะ
เรียกใครเมื่อกี้เรียกใครบอล
เฮ้ยผมขอโทษ
เมื่อกี้หนูเรียกใครบอลลูก
อ่ะมึงเรียกใคร
พี่ผมขอโทษครับ
เรียกใคร
ผมขอโทษครับพี่
นี่
ผมคุยผมคุยโทรศัพท์
มึงมีปัญหาเรื่องสรรพนามหลายรอบแล้วเชื่อฮะ
ผมคุยโทรศัพท์กับเพื่อนผมไงเพื่อนผมชื่อตี
ไปดูที่ร้านรถมือสองได้เลยครับ
อ่ะ
มีกี่ใบบัตรประกันมึงอ่ะฮะได้หมดทีเดียว
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับพี่
ซื้อไปก่อนเลยครับแล้วเดี๋ยวผมโอนเงินส่วนต่างให้
แค่นี้
ไม่มีแต่มีฝีมือแค่นั้นแหละ
โอเคได้ฝีมือมึงลงเตรียมลงมาตายเลยอ่ะรอรถมึงพังแล้วกัน
เฮ้ยพี่พอแล้วมั้งพอแล้วผมไม่อยากฆ่าพี่จริงๆนะเนี่ย
ไหนบอกถึกไหนบอกถึกเอาเอา
ฆ่าฮะฆ่าใช่ไหมฆ่าใช่ไหมฮะ
ดับ
ดับ
ยังอยู่ยังอยู่
ดับ
แล้วโดนพี่ชนเรารถทหารนะ
เอาไงฮะเอาไงฮะมึงมึงลงมามึงลงมา นะแบบก็อยากจะเอาเหรอฮะ
กูคนเดียวไม่กันได้เลย
ฮะฮะฮะคนเดียวเหรอคนเดียวใช่ไหมฮะไอ้บนรถมึงอยากโดนด้วยใช่ไหมฮะ
เอาด้วยไหมล่ะเอี่ยวด้วยไหมล่ะ
ลงมาแค่นี้ฮะเป็นไรเป็นโรค
เออ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เป็นโรคพูดดีไม่ได้
เออ
เอาอย่าอย่าเอาอย่าเอาครับอย่าเอาครับอย่าเอา
สอนสองหมื่น
รถด้วย
เงินสองหมื่นมึง
โอ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดู
เฮ้ยโอ้โห
ทำไมอ่ะ
เฮียตังค์ตัวสองหมื่น
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอามา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาตังค์เพื่อน
ทำไมตังค์เพื่อนยังไงฮะร้องร้อง
เอา
จะหยุดไหมสรรพนาม
เฮ้ยเอาเอามานี่เอาตังค์ผมอ่ะตังค์ผมสองหมื่นนะ
มึงไงทำไม
ขอโทษครับผมขอโทษครับ
ขี่ม้าสามศอกไปฟ้องคนอื่นไปไป
ผมขอโทษครับพี่เฮ้ยเอาผมขอโทษครับ
เชื่อดิ
เฮ้ยผมขอตังค์คืนได้ไหมอ่ะ
หวัง
ตังค์ก้อนก้อนสุดท้ายผมเลยนะ
มึงต้องพูดให้เพราะทั้งหมดสามสิบครั้งทำไมมึงจะร่วมด้วยเหรอฮะไอ้พวกลงมางั้นแก๊งมึงโดนหมด
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
แลนแลนพี่โดนน้องแลนพี่โดนพี่โดนพี่โดน
ไป
มาดิมาดิ
ผมผมผม
แลนเมื่อกี้พี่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 โดนลุมสี่หนึ่ง
ดูสภาพดูสภาพผมดูสภาพผม
พี่บอลเรียกหมอยัง
พี่ตายยังหมาแล้วดูสภาพผมสิ
เรียกแล้วน้องพวกเราไปไหนหมดอ่ะ
เนี่ยพวกเราพี่เห็นเปล่าเนี่ยขบวนซุปเปอร์คาร์
เนื้อย่าง
ถ้า
ไอ้เขาไอ้ไอ้แรกเขาเขาตังกูไปสองหมื่น
ถ้ามึงยังพูดไม่ดีอยู่ในเจอหน้าเจออัวอย่าหวัง
การแฟนผมเก่าเหมือนกันเนี่ย
นี่นี่ใครครับอันนี้
พี่ครับ
อันนี้อาตี๋เหรอครับ
พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ได้ครับมึงจะไปสวัสดีเขาทำไมเนี่ยควายเอ้ย
กูเคยมึง
กูเนี่ยตาย
อยากเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูโดนเขาฆ่าอ่ะคุณคุณอาตี๋ครับผมผมมีอะไรจะขอโทษนะครับเรื่องครั้งก่อนนะครับ
ขอโทษเรื่องอะไร
เอออย่าอย่ากดผมนะสัญญาก่อน
ฮะไม่รู้แล้วแต่อารมณ์
ตอนนั้นผมบอกว่าเฮ้ยตีหลบดิจำได้ปะ
สัมมาคารวะ
โอ้ยอันนั้นอันนั้นเรื่องน้ำมาอดีตไงผมก็โดนสั่งสอนแล้วไงเรื่องน้ำมาอดีตไงครับ โอ้โหปลาฉลามจ่อ
ไว้มึงพูดดีๆเมื่อไหร่ค่อยเอาเงินคืนแล้วกันสองพันนะฮะ
ได้ได้เลยตีได้เลย
โอเค
ทำไมมันมาเรื่อยๆเลยพี่ตีพี่ตีพวกมันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เอาว่ามาเถอะถ้ามันกล้าเปิดเมื่อไหร่ว่าซวยแก๊งนะ
แต่ละคนแม่งบักกงบักกี้นะ
ไป
ไอมีสู้พี่กูได้วะไทยแลนด์เนี่ย
อาตี
ไม่ครับลุงลำ
มีการแฟนขายไหม
มีโอ้ยโอกัสไปผมจะใช้ผมจะได้สองคัน
อ๋อโอเคครับ
ได้เลยครับ
มีแต่ไม่ขาย
ไม่ปล้นไม่ปล้นของกาชาฮะไม่ปล้นได้เงินสองหมื่นเฉยเชี่ยแม่งพกเงินโคตรเยอะไม่พี่เอาพี่เอาไว้สั่งสอนมันเวลามันพูดอะพูดดีๆนะอารมณ์ดีค่อยคืนแม่ง
อาตี๋อาตี๋อาตี๋
พี่ขับใจเย็นดิครับนั่นรถผมนะครับ
ตั้มจะเอาไอ้ตั้มต้องใช้กี่ปี
ของผม
เอานี่มา
เข้าไปเข้าไปเข้าไปมามามาให้หมด
เอ้ เหลือหกพันแต้มผมได้แสนหนึ่งแล้วพี่
โคตรน่ารักเลยว่ะ ถ้าตีเป็นผู้ชายหอมแก้มเลยนะเนี่ย
หกสี่หนึ่งครับพี่ตี
ได้ไหมนะ
กิฟเลยครับ
หกหกสี่หนึ่งครับพี่
ไอ้บอลถือปากใช่
พี่ตีครับ
ว่าไม่ถือปากฉลามทำไมไม่ถือปากฉลามทำไม
เปล่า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 ครับ
เออบอลมึงจะถือทำไมบอลมึงจะถือทำไมเชี่ย
ไม่ผมผมจะถามว่าที่อินเดียตอนนี้มันร้อนหรือเปล่าครับพี่
ไอ้เวทมึงเซฟหน้าไว้ทุกคนเลย
ก็เห็นพี่ใส่ ก็เห็นพี่ใส่หมวกคล้ายๆพวกอาบังเลยเด็ก
อยู่ดู
พวกอาบัง
พวกแบบพวกนักรบมุสลิมอะครับ
เนี่ยพี่อินอินเดียอินเดียเจออินเดียเนี่ยพี่
เวสพี่เวส
โอ้อยู่อินเดียครับพี่ชาย
ขอตังค์ได้ไหมครับพี่
ไอ้ใหญ่มึงพูดภาษาอินเดียกับพี่ตีดิ
สองสอง
พระเบเบโตสปะทับพระโปรกันมาอินเดีย
สองสี่หกครับพี่
เออพี่ตีฟังรู้เรื่องไหมพี่
ใจดีเกิน
ตัวละครับตัวละ
ไปเลย ตั้ม
โอเคเจอกันเจอกันตี
ฮะเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้แล้วไงฮะ
พี่พี่ตีพี่ตีพี่ตี
ว่าไง
อีกป่ะผมขาดพันเดียวผมจะแลกได้แล้วอ่ะ
เจอกันพี่เดินทางปลอดภัย
เฮ้ยพี่ตั้มพันหนึ่งเนี่ยไปเรียนได้เลยเนี่ย
มึงเรียนให้กูหน่อยมึง
ไปดีเนี่ยไปดี
ไปเรียนให้หน่อยคนละยี่สิบคนละสิบอันยี่สิบอันอะไปเรียน
ไปเรียนกับแก๊งมันก็ได้เลยเนี่ยพันเดียวเนี่ยไป